ก็ขออนุญาตนะครับเอ่อต้อนรับพวกเรามาสู่การเรียนเรื่อง Fund Flow นะครับ จริงๆ Fund Flow เนี่ยโดยส่วนหนึ่งก็คือต้องลิงก์นะครับภาพใหญ่นะครับพอภาพใหญ่เราอ่านขาดปุ๊บเนี่ยนะครับ ภาพใหญ่ข้อสำคัญมันคืออะไรครับ มันเป็น navigator ทำให้รู้เราไปไหนนะครับ พอ navigator เสร็จเนี่ยนะครับเรามาดู business model แล้วมาดู valuation นะครับ ผมคิดว่าอย่างนี้ครับว่าสังเกตไหมครับว่า Fund Flow นำไปสู่เรื่อง การเคลื่อนของ business model ด้วยนะครับ ถ้าเกิดพวกเราสังเกตไหมครับว่าถ้าเราจับทิศทางถูกนะครับ Fund Flow นี่ไม่ใช่ดูเฉพาะเงินต่างประเทศนะครับ เงินภายในสำคัญนะครับ เงินภายในสำคัญมากนะครับ แล้วในเงินภายในสำคัญเนี่ยนะครับ มันจะนำไปสู่ว่าความมั่งคั่งเราสร้างกันยังไงนะครับ เมื่อปีแล้วเนี่ยนะครับช่วงประมาณสักเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมก็มีโอกาส Csi สามนะครับ ผมก็มีโอกาสมาบอกว่านะครับว่า กลางปีนี้นะครับ June July August เนี่ยเงินในกระเป๋าก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ กระเป๋าจะเพิ่มขึ้นนะครับ นะครับ ช่วงนั้นประมาณสักเดือนกุมภานะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยหลายท่านก็อาจจะมีinsight ว่าเฮ้ยการเมืองจะมีการเปลี่ยนแปลงนะอะไรเงี้ยนะครับ แต่ผมไม่มีinsight จริงๆนะครับ แต่ผมรู้ว่า flow มันจะเข้า นะครับ flow จะเข้านะครับ อ่าแล้วผมก็มีโอกาสเรียนว่าตุลาต้องระวังนั่นเองเดือนเดียวที่ผมระวังนะครับอ่านะครับวันนี้ก็คือ พวกเออ ซี เอส เอ่อพวกเรา Csi สามอ่ะก็ผมก็มีโอกาสอัปเดตถึงนาทีสุดท้ายเมื่อคืนเลยนะครับนะครับชี้ที่ให้ท่านเนี่ยนะครับอ่านะครับไม่ไม่ทราบเยอะหรือเปล่านะครับ แต่จริงๆมีเพิ่มอีกสี่สไลด์นะครับเพิ่งอัปเดตถึงเมื่อคืนตอนที่ว่าจีนลดอัตราดอกเบี้ย พอจีนลดอัตราดอกเบี้ยปุ๊บนี่เกิดอะไรขึ้นกับทองคำนะครับขึ้นเลยนะครับอ่าที่หนึ่งนะครับอันที่สองเนี่ยนะครับเห็น ยู เอส Euro เมื่อคืนไหมสวิงกันแรงเลยนะครับ จากนี้ไปเนี่ยนะครับจะเห็นภาพนี้ เอ่อนะครับ ทั้งปีเลยปีหน้า ทั้งปีเลยปีหน้านะครับนะครับ ปกติเนี่ยชีตจะค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ผมปกตินะครับ เอ่อเวลาอธิบายเนี่ยอภิเอ่อ สอนเนี่ยผมขอเอาผลมาก่อนนะครับ ให้เราดูตอนจบก่อนนะครับ นะครับ เพราะถ้าเราไปตามสไลด์เนี่ยนะครับ บางทีหลายท่านอาจจะ เอ่ออาจจะเอ๊ะโอ้โหทำไมต้องรู้ลึกขนาดนี้นะ ขออนุญาตเอาแบบ สำเร็จรูปก่อนเลยได้ไหมนะครับสำเร็จรูปนะครับสำเร็จรูปนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเลยนะครับนะครับ นั่นคือ Impact เลยนะครับนะครับ เพื่อให้ท่านได้ประโยชน์เต็มที่นะครับ ส่วนท่านที่ต้องการวิชาการเนี่ยเดี๋ยวค่อยๆตาม step นะครับตาม step ถ้าวิชาการเกินไปเนี่ยผมกลัวหลับนะครับ กลัวหลับ <laughs> นะครับกลัวหลับจริงๆนะครับ แล้วท่านคอยดูนะครับว่า ถ้า fund flow link กับ business model อ่ะ นั่นคือสุดยอดนะครับ ผมก็มีโอกาสมาสอนนะครับว่าอย่าง อี โฟร์ แอล อ่ะสองบาทแค่นั้นเอง นะครับ นะครับ หรือแม้กระทั่งหุ้นพลังงานทางเลือกเนี่ยนะครับ เป็น sector ที่ถูก identify ตั้งแต่ เมื่อเวลานี้ของปีแล้วนะครับ เวลานี้ของปีแล้วนะครับ นะครับ ท่านที่ลงทุนพลังงานทางเลือกเนี่ยนะครับ ผมว่ามีหลายเด้งอะนะครับ มีหลายเด้งนะครับ ลิงก์ให้ถูกว่า fund flow จะไปทางไหนนะครับ ไปทางไหนนะครับ จบห้าโมงวันนี้ถ้ามีคำตอบ นะครับ ถ้ามีคำตอบนะครับ มีคำตอบนะครับนะครับ ผมระยะเอาสรุปที่เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับนะครับ อันนี้จะอาจจะไม่มีในสไลด์ท่านนะครับ แต่ว่าเนื่องจากเพิ่งอัปเดตเมื่อคืนนะครับนะครับ นะครับ นะครับ ถ้าเกิดผมไปเร็วไปยังไงท่านยกมือได้เลยนะครับนะครับ นะครับ คือสไลด์ท่านเนี่ยนะครับ ช่วงประมาณร้อยสิบเนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งที่อัปเดตล่าสุดนะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ อันนี้อันนี้ผมอัปเดตเมื่อคืนนะครับ ท่านช่วยผมดูนิดนึงนะครับนะครับ คือนะครับ ท่านที่ไม่เข้าใจฟังครั้งแรกไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะครับ ไม่ก็ไม่อะไรนะแต่ว่าท่านเอาผลไปใช้เลย ผลไปใช้นะครับ นะครับ ผมบอกงี้ครับว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะครับ นักลงทุนเนี่ยวาง position ตัวเองเนี่ยสำหรับที่ว่าดอกเบี้ยสูงขึ้นในปีนี้นะครับ นะครับ เนื่องจากเขามองว่า ยู เอส เนี่ยจะเติบโตดีนะครับ แล้วก็เฟดเนี่ย ใกล้เคียงกับการขึ้นดอกเบี้ยละ ก็เนื่องจาก คิว อี มันจบอะนะครับ คิว อี จบไปแล้วใช่ไหมครับ เดือนตุลาเนี่ยนะครับ คือจบแต่คนคาดการณ์ว่าพอจบปุ๊บเนี่ยเฟดจะทำไงครับ น่าจะมีช่วงพักหนึ่งแล้วค่อยขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนักลงทุน position หมายถึงอะไรครับ วางตำแหน่งเลยว่าเฟดยังไง bond yield ปีนี้ต้องขึ้นแน่นอน ปรากฏว่านะครับผิดนะครับ ปรากฏว่า ตลาดเนี่ยเลือก เลือกเกี่ยวกับ deflation ตลาดทั่วโลกเลยครับ เจอสิ่งที่เรียกว่า การเติบโตทั่วโลกเนี่ยลดลง ลดลงเลยนะครับ ลดลงนะครับ จี ดี พี เนี่ยนะครับ ถูกปรับลงแทบทั่วโลกเลยนะครับ ยกเว้นอเมริกา อเมริกาเป็นที่เดียวที่ จี ดี พี ปรับขึ้นนะครับ แต่ว่าทั้งยุโรปทั้ง China รวมทั้งไทยเราเองด้วยนะครับ จี ดี พี ถูกปรับลดลงนะครับ สังเกตนะครับ จี ดี พี ถูกปรับลดลงนะครับ การเติบโตลดลงนะครับ สภาพคล่องมหาศาลนะครับ สภาพคล่องมหาศาลนะครับ ฉะนั้นเนี่ยสภาพคล่องจะไม่มีทางถูกดึงออกถ้า จี ดี พี ถูกปรับลดลงนะครับ จะไม่มีทางถูกดึงออกเลยนะครับนะครับ สภาพคล่องมหาศาลหุ้นถึงไม่ลงไงครับ ลงตุลานี่ลงไปแค่ร้อยจุดเองนะครับหนึ่งห้าสองศูนย์แล้วเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูนะครับหนึ่งห้าสองศูนย์มีที่มาที่ไปนะครับ เพราะว่ามันลิงก์กับ earning yield gap earning yield gap คืออะไรครับ ส่วนกับ พี อี ลบด้วย bond yield นะครับ เพราะมองตรงนั้นปุ๊บเนี่ยบอกได้เลย หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งห้าสองศูนย์เนี่ยต้องรับอยู่นะครับ รับอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมีการคำนวณให้ดูนะครับ แต่ท่านจดไว้ก่อนนะครับนะครับ ถัดมาเนี่ยผมมองอย่างนี้ครับว่าตัว inflation เนี่ยนะครับนะครับ ก็คือเอ่อมันลดลงใช่ไหมครับนำไปสู่อะไรครับ bond yield ลดลงนะครับ lower significant move ของ bond yield นะครับ แล้วปรากฏว่า bond yield ลดลงเนี่ยไม่ได้ลดลงเฉพาะ ยู เอส นะ ยูโร ยู เค ญี่ปุ่นรวมทั้งไทยนะครับ ไทยที่คนที่ดู Treasury อยู่นะครับ จะเห็นนะครับว่าตัวผลตอบแทนพันธบัตรของเราเนี่ยลดลงนะ ลดลงนะครับ เพราะเพราะว่าที่บริษัทผมเนี่ยผมก็บริหาร Treasury นะนะครับ คิดดอกเบี้ยลูกค้า เจ็ดจุดสองห้า เอ้ยทำไมทุนผมที่กู้มาเนี่ยมันลดลงอ่ะ spread ผมก็เพิ่มขึ้นนะครับ spread ผมก็เพิ่มขึ้นนะครับนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับมันลดลงหมดนะครับทั้งทั่วโลกเลย หมายความว่าไงครับ ทั้งโลกเลือก deflation เนี่ยเลือกเงินเฟ้อนะครับ ทั้งโลกเลยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือต่อนะครับ เมื่อเมื่อวานนี้นะครับ พี บี โอ ซี คือ People Bank of China นะครับ ประกาศนะครับ ลดดอกเบี้ยนะครับ effective on ยี่สิบสอง November นะครับ เป็นการลดดอกเบี้ยครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่ สองพันสิบสอง นะครับนะครับ ก็คือรอบครั้งแรกในรอบ สอง ปีนะครับ ซึ่งหมายความว่าไงครับ เขาอ่านว่า growth ไปไม่ไหวไงนะครับ เหมือน Korea เหมือนเกาหลีนะครับ เกาหลีขึ้นดอกเบี้ยไปก่อนนะครับ แล้วลดเลยนะครับ คือไม่ไหวอ่ะ การเติบโตไม่ไหวนะครับ ไม่ไหวนะครับนะครับ แล้วก็การลดดอกเบี้ยของอย่างนี้ครับว่า ดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ ถูกลด ยี่สิบห้า basis point นะครับนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยเงินกู้นะครับ ถูกลดโดย สี่สิบ basis point นะครับ ดอกเบี้ยเงินฝากมา สองจุดเจ็ดห้า นะครับ ดอกเบี้ยเงินกู้มา ห้าจุดหก นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับ อันนี้ลองดูนะครับ อันนี้จะเป็นการอ่าน flow แล้วนะครับ แบงก์ถูกอนุญาตให้ offer นะครับ การดอกเบี้ยเนี่ยถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ benchmark นะครับ จาก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ benchmark คือแบงก์ offer เอ่อค่าเอ่อการฝากเงินเนี่ยเพิ่มขึ้นได้นะครับ มีมีสิ่งที่ว่าเป็นเรียกว่ามี room ให้ทำขึ้นนะครับ ผลกระทบคืออย่างนี้ครับว่า bond equity commodity เนี่ยคง response ในทางบวก นะครับ การลดดอกเบี้ยรอบนี้นะ การลดดอกเบี้ยรอบนี้ยังธรรมดานะครับ ลองอ่านต่อนะครับ ลองอ่านต่อผลกระทบคืออะไรนะครับ ผลกระทบคืออย่างนี้นะครับไตรมาสหนึ่งหรือสองปีหน้านะครับหนึ่งและสองปีหน้านะครับ สิ่งที่ ธนาคารกลาง China กำลังพิจารณาคือการ เพิ่ม credit growth อะ เพิ่ม credit growth หมายถึงว่าการปล่อยเงินกู้เพิ่มขึ้น ปกติเนี่ยเศรษฐกิจดีไม่ดี สภาพคล่องดีไม่ดีเนี่ยจะต้องมี credit growth มานะนะครับ ไม่มีหุ้นขึ้นโดยที่ไม่มีการเพิ่มขึ้นของ credit growth นะครับหมายถึงว่าการปล่อยสินเชื่อนะครับ การปล่อยสินเชื่อนะครับ นะครับ ก็มีจะมีการสิ่งว่าเป็น relax loan to deposit ratio นะครับ นะครับ ก็คือปล่อยให้แบงก์กู้เพิ่มได้เออปล่อยกู้เพิ่มได้อีก สองถึงห้า trillion หยวน นี่เม็ดเงินใหม่นะครับ คือการที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ loan to deposit ratio เนี่ยนะครับ ถ้า ถ้ามีการ relax เพิ่มขึ้นว่า มี deposit เท่านี้ปล่อย loan ได้ขนาดนี้นะครับ ถ้าบอกว่าเพิ่มเพดานนะครับ เพดานว่ามี deposit เท่านี้ปล่อยกู้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ สองถึงห้า trillion หยวนเนี่ยนะครับ ถามว่าเยอะไหมนะครับ ถ้าจำได้ไหมครับ ตอนสมัยเกิดรีแมนนะครับ จีนอัดไปสี่ trillion หยวนนะครับ สี่ trillion หยวนนะครับ ฉะนั้นไอ้สอง สองถึงห้า trillion หยวนเนี่ย ไม่ได้บอกว่าภายในปีเดียวนะครับ แต่ว่าเป็น room นะครับ เป็นเป็นช่องที่ทำให้การปล่อยกู้เพิ่มขึ้นได้นะครับ ปล่อยกู้เพิ่มขึ้นได้นะครับ ฉะนั้น ราคาน้ำมันน่ะที่มัน depress มาตั้งนานน่ะนะครับ ราคา commodity ที่ depress มาตั้งนานเนี่ย ก็น่าจะ revitalize เพิ่มขึ้น revitalize หมายถึงว่า ถูกเพิ่มพลังอะนะครับ จากการที่ว่าหมดพลังไปแล้วนะนะครับ ทองคำนะครับจากหมดพลังไปแล้วเนี่ย ก็ถูกเพิ่มพลังขึ้นไปนะครับ อันนี้คือแต่ว่าแบงก์ commercial bank ของจีนต้องระวัง เอ็น พี แอล นะนะครับ เอ็น พี แอล นะครับ ผมได้อ่านต่อนะครับว่า แบงก์ชาติเนี่ยอาจจะลดดอกเบี้ยนะ สังเกตไหมครับว่าจีนลดไปแล้ว เกาหลีลดไปแล้วนะ ทั่วโลก bond yield ต่ำนะครับ แบงก์ชาติอาจจะลดดอกเบี้ยอีกประมาณสักยี่สิบห้า bip ถึงห้าสิบ bip อะนะครับ ตอนนี้ดอกเบี้ย อาร์ พี เราอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ อาจจะเหลืออะไรครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ถ้าเกิดลงไป หนึ่งจุดห้าเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ เท่ากับ ยี่สิบห้า bip สูงกว่าสมัยรีแมนเท่านั้นเองนะ แสดงว่าตอนนี้เราไม่มี crisis นะ แต่เราเกิดภาวะ deflation deflation หมายถึงว่าเงินเฟ้อนะครับ เงินเฟ้อนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ผมเลยอ่านว่าแบงก์ชาติมีโอกาสลดดอกเบี้ยอีกสักยี่สิบห้า bip อะนะครับ นะครับ เอ่อภายในไตรมาสหนึ่งและสองอะนะครับ ปีหน้านะครับหนึ่งและสอง ของปีหน้านะครับ ผลกระทบคืออะไร การลดดอกเบี้ยนะครับ ท่านดูนะครับ อันนี้อยู่ในหนังสือผมนะครับว่า เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยผลกระทบการลด อาร์ พี คืออะไรครับ นะครับ นะครับ ผมบอกผมบอกงี้ว่าปัจจัยที่มีผลต่อ พี อี ของเซ็ตนะครับ การลดดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยนำไปสู่นักลงทุนยอมจ่ายราคาหุ้นที่ พี อี สูงขึ้นนะครับภาษาการเงินเรียกว่าอะไรครับ พี อี expansion นะครับหรือว่าคน tolerance ของ พี อี เพิ่มขึ้นนะครับ นะครับ ทั้งที่ว่า คนยอมจ่ายเราเห็นหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นเนื่องจาก พี อี ของหุ้นสูงขึ้นนะครับ ทั้งที่กำไรของหุ้นอยู่เท่าเดิมหรือ earning เท่าเดิม ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า พี อี expansion นะครับนึกออกไหมครับว่า ฝนที่ตกทางนู้นเนี่ยมันหนาวถึงคนทางนี้นะครับ เขาลดดอกเบี้ยนะเอ๊ะทำไม เราต้องลดตาม นะครับ เพราะถ้าไม่ลดตามนี่เกิดอะไรขึ้นครับนะครับก็คือว่าคนอื่นเนี่ยจะมี competitive advantage ในการแข่งขันนะครับ นะครับแล้วดอกเบี้ยสูงกว่านะครับ benchmark เยอะๆเนี่ยนะครับนำสู่ว่าเงิน flow มันก็จะไหลเข้าเหมือนกันนะครับแล้วทำให้ค่าเงินบาทเราแข็งนะครับฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าแบงก์ชาติเนี่ย ถ้าดูจาก bond yield สองปีเรานะนะครับ หมิ่นเหม่มากเลยการลดดอกเบี้ยนะครับนะครับใน คิว หนึ่ง นะครับใน คิว หนึ่ง นะครับ แล้ว คิว หนึ่ง แล้วสังเกตไหมครับว่าผมมีโอกาสอย่างนี้ครับว่าทำ correlate นะครับ ทำ correlation นะครับ นี่คืออะไรครับนี่คือ set trailing พี อี set พี อี นะครับ นะครับ อันนี้คืออะไรครับ นี่คือตัว บี โอ ที เอ่อหนึ่งวัน อาร์ พี นะครับก็คือดอกเบี้ยเอ่อ อาร์ พี หนึ่ง หนึ่งวันเนี่ยนะครับ สังเกตไหมครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย ดอกเบี้ยลง นะครับ นะครับจะเกิดภาวะ พี อี expansion น่ะนะครับด้วย lag time เนี่ยหนึ่งเดือน หมายความว่าไงครับ หมายความว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแบงก์ชาติลดดอกเบี้ยนะครับ จะมีปรากฏการณ์นะครับเงินไหลไปซื้อยอมจ่ายคนยอมซื้อหุ้นที่ พี อี ที่สูงขึ้น นะครับ ด้วย lag time หนึ่งเดือน คือใช้เวลาหนึ่งเดือนนะครับ คือการลดดอกเบี้ยอาจจะไม่บอกว่าหุ้นจะขึ้นเลยทันทีไม่ใช่นะครับต้องใช้เวลาสักหนึ่งเดือนนะครับ correlation นี้ประมาณสัก หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงนะถือว่าสูงนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับ นะครับว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ยนำไปสู่เรื่องคนยอมจ่าย พี อี สูงขึ้น นะครับยอมจ่าย พี อี สูงขึ้นนะครับ พี อี สูงขึ้นนะครับ นะครับ นะครับผมอนุญาตต่อนะครับ นะครับ นะครับผมเลยว่าปรากฏการณ์นี้ พี อี expansion ปรากฏการณ์นี้จะตามหลังการลดดอกเบี้ยนโยบายอย่างน้อยหนึ่งเดือน นะครับแล้วผมก็อ่านว่าน่าจะ คิว หนึ่ง หรือ คิว สอง นะ มั่นใจว่า คิว หนึ่ง แต่ว่าหนึ่งหรือสองครั้งนั่นเองนะครับนะครับ ถ้าเศรษฐกิจไม่ฟื้นนะนะครับ ต้องสองครั้ง นะครับถ้าลองดูนะครับว่าเศรษฐกิจฟื้นไหม ผมว่าไม่อะนะครับ ผมเลยอ่านสองครั้งอะนะครับผมอ่านสอง